สวัสดีค่ะ ขยันเที่ยวชาแนลค่ะ จะพาไปเดินดูตลาดบอนสีกันนะคะ คุณผู้ชมไปดูค่ะ ว่าวันนี้เราจะไปซื้อบอนสีกันจะได้อะไรบ้างนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไปดูกันค่ะ
อันนี้ฟอร์มฟอร์มขึ้นเป็นชั้นเลยนะ
โอ้โห สวยมาก อันนี้มีชื่อว่าวังทองนะคะ คุณผู้ชมค่ะดู สวยมากแล้วฟอร์มใหญ่มาก ต้นนี้ไม่เป็นหมื่นนู่นเหรอเฮีย
หกพันห้า
โอ้โห วังทองต้นนี้หกพันห้าคุณผู้ชมค่ะ สวยมาก
เนี่ยต้นแม่พันธุ์
เหรอแม่พันธุ์ของเขา ดูดิอย่างกับของปลอมเนาะ สวยจริงๆเลยดูดิ โอ้นี่ดูเขาเอาไว้นะคะ คุณผู้ชม กันลมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวยมากดูดิ
นี่ต้นนี้ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
ชื่อว่าวังทองนะคะ คุณผู้ชมดูใบเขา โอ้โห สวยฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชม นี่แล้วมาดูอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ชื่อยุทธชาตินะคะ คุณผู้ชมคะดูดิ เพิ่งจะเคยเห็นค่ะ คุณผู้ชมดูลำต้นเขานี่ นี่เขาเหมือนว่าเขามีแข้งด้วยนะคะ คุณผู้ชม
วันศุกร์มันจะมีของใหม่
ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าแข้งมันนะคะ น่าจะใช่นะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะดูดิ ยุทธชาตินะคะ คุณผู้ชมดู สวยมากดูดิ
โลกอะไรเนี่ย
เนาะดูดิ
บอลมีชื่อประจำกันแล้ว
สวยมากๆเลยดู
แค่นะ
ยุทธชาติ
ห้า
สวยจริงๆ
เนี่ย
อันนี้มีชื่อว่าพญาพันวังนะคะ คุณผู้ชม พญาพันวัง ดูใบเขาก่อน
ชายชน
ดูใบเขาก่อนสวยมากค่ะดูดิ
แดงพอไหม ฮะ ผมจะเป็นซิลิคอนแล้วเนี่ย
อันนี้ต้นเท่าไหร่เนี่ยเฮียพญาพันวังเนี่ย สวยจังเลย
สี่พันห้าครับ
อันนี้สี่พันห้านะคะ คุณผู้ชมดูดูเป็นขวัญตา <laughs> อันนี้ล่ะ
อันนั้นสามห้าครับราคาเท่ากัน
อันนี้สามห้านะคะ
ครับ
ยุทธชาตินี่สามห้า นี่มาดูอันนี้ข้างในนี่เยอะเลยคุณผู้ชม อันนี้เจ้าจักรพรรดินะคะ คุณผู้ชมดูสวยมากดูดิ เจ้าจักรพรรดิ แล้วนู่น อันนี้เขาเรียกว่าชมพูทวีปนะคะ คุณผู้ชมค่ะสวยมาก ชมพูทวีปนี่เขาราคาเขาสูงมากนะคะคุณผู้ชม
นี่แดงแดงดีมั้ง
ดูดิ
แดงเกินเลย
สวยมาก
เนี่ย บอกบอกที่แรกก็บอกประชาชนเอ้าดูดิเนี่ยประชาชน
เฮียแล้วอันนี้อะไรนะ
ประชาชน
ต้นนี้อะไรนะเนี่ย
อันนี้ศิลาหุ้มทองครับ
ศิลาหุ้มทองค่ะคุณผู้ชมค่ะดูดิ ศิลาหุ้มทองดูดิ และอีกต้นหนึ่งอ่ะชื่ออะไรนะ
ต้นหนึ่งสีกาญจนาครับ
อันนั้นสีกาญจนานะคะเนี่ย สีกาญจนาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้มาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลย
เขาเอาใส่ใส่ไว้อย่างนี้เลยนะคะ กันลมนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ชุดสอง
สวยมากดูดิ
ไอชุดอาทิตย์ที่แล้วเป็นเกาะเกร็ดเงี้ย
สวยจริงๆ นี่อันนี้หนุมานออกศึกนะคะ คุณผู้ชมคะ หนุมานออกศึก
นะ เนี่ยใบเหลืองออกเลย
อันนี้พญาสุรเสนนะคะเนี่ยสองพันสามนะคะ
เหลืองออกเลย
คุณผู้ชม ดู นี้หนุมานคลุกฝุ่นค่ะคุณผู้ชมคะ หนุมานคลุกฝุ่นนะคะ คุณผู้ชม อันนี้กุมภกัน นี่อย่างงามเลยค่ะเนี่ย มีหูอยู่ใต้ใบเขาด้วยนะคะ คุณผู้ชม นี่หนุมานออกศึกดูดิ
อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหน้าฝนนี่จะปึ๊บกว่านี้อีกนะเนี่ย
สวยมากๆเลยดู
โอ้โหแพงกว่า
อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะคุณผู้ชม
ใช่ตรงนี้ต้องเข้า เข้าอบไปก่อน
ม่านนางพิมพ์สวยงามค่ะคุณผู้ชมคะดูดิ
อบอย่างนี้ก็ได้พี่เนี่ยสบายดีเนี่ย เนี่ยยกเลยเนี่ย
อันนี้นางไหมนะคะคุณผู้ชม
พับแล้วก็พันเลย
นางไหมสวยมากๆเลย
สบายเลย ไม่พูดใหญ่ได้เออ
นี่
มันเป็นสองชั้นไงเนี่ยถุงเนี่ย
เป็นพระนารายณ์นะคะคุณผู้ชมจะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ
ขึ้นมาปั๊บเราก็ผูก
พระนารายณ์ไซส์ใหญ่ดูดิสวยมากดูอันนี้
ผูกเลย เป็นน้ำยึดอ่ะ
ดูฟอร์มเขาใหญ่มากแล้วต้นใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมค่ะดู
อยู่เลยสองอาทิตย์
สวยจริงๆ
นานๆเราก็เปิดทีนึงเพราะว่าต้องหยอดหน้าดินก่อนไง
สวยไม่มีที่ติเลยดู
ที่รากมันอยู่ข้างล่างแต่ข้างบนแห้ง รากมันที่พันเลย
อันนี้ม่วงมงคล
จ้า
แล้วเขาไปหาซื้อที่ไหนกลางโลก
ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร้านเนี่ยเนี่ยร้านขาย
อันนี้ก็มีเหรอ
จอมทัพดูดิ
กระถางมี
โอ้แต่ละ
แต่อันนี้มัน
แต่อย่างนี้แรงจะแข็งแรงกว่า
อันมีแต่สวยๆคุณผู้ชม
แต่นี่มันสั้น
หรือเปล่า
ค่ะดู
มันกระถางมันใหญ่ไง
เนี่ยหอมเฮ
อืม
วันนี้ถุง
าสวยๆทั้งนั้นเลยดูดิ
ถ้าอยากจะได้ใหญ่กว่านี้แต่ถุงมันไม่มีถุง
อันนี้องคุลิม
ค่ะ
มันใหญ่สุดสามสิบห้าสิบมันได้แค่นี้
านนะคะ เนี่ยสวยๆเลย
เลยต้องห่อมาเลย
สวยมาก
เพราะว่ามันเป็น
ดู
อันนี้ไปหาซื้อตามร้าน
อันนี้มิ่งมเหสี
ใช่ร้าน
ฮาร์ดแวร์ก็มีเนาะ
นะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ดูดิ
ขายเหล็กใช่ร้านขายเหล็ก
มิ่งมเหส
ขายน็อตเลีย
สวยจริงๆเลย
ผมทำแบบนี้คือมันใส่น็อตไงน็อตจะได้ขายเลยไง
สวยมาก
แล้วก็นี่ไอ้ลวดเสาทีวีอะเรา ลวดเส้นใหญ่ เราก็มาก็ได้แป๊บเดียวนะ
อันนี้พระนครนะคะ สวยมากเลยพระนคร อย่างสวย ดูดิ สวยจริงๆดู
สารคลอโรฟิลมันน้อย
โอ้
มันจะแตกพุ่มเหมือนอัปสรสวรรค์น่ะ
อันนี้โมคคัลลนะนะ
อ๋อหนูก็ว่ามันมันไม่โตไอ้ชายชนอ๋อมันไม่มีสีเขียวสังเคราะห์
โมคคลานเหรอโมคคลาน
โมคลา
แสง
อันนี้สองพันห้าคุณผู้ชมบอลกราบมาแรงนะคะ
อืม
คุณผู้ชมค่ะ อันนี้แหละพี่
หนนาคราช
นางละครนี่แหละ
นางละครพันเก้า
นางละครพันเก้านะคะ บอลกราบมาแรงนะคะ คุณผู้ชม
เอออันนั้น
อันนี้นาคราช
นาคราชนาคราชเขาจะใบเขาอย่างเงี้ย
เออ เท่าไหร่นาคราชพี่
นาคราชพันเก้า
พันเก้าเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะดู
โอ้ยหนูชอบตรงนี้ค่ะ
บอลกราบกำลังมาแรงเลย อันนี้แหละพี่ พระสวง
อันนั้นนาค พรสวง
เออ พรสวง
พรสวงสองพันพันเก้านะ
อ๋อ พรสวงพันเก้าเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วมาดูนี่ชายชน คุณผู้ชมค่ะ นี่แดงสะใจดีไหมล่ะทีเนี้ย
สิริพรเขาเรียกสิริพรเหรอพี่
ดูดิ นี่ ใช่ไหมชายชนเหรอพี่
ชายชน
ชายชนนี่แดงสะใจดีไหมคุณผู้ชมอันนี้สามพันเก้าค่ะคุณผู้ชมดูดิ
แข็ง หนูก็ว่าทำไมหนูไม่ยอมโตอ๋อมันไม่โต
สวยมากดูดิบอย บอลกาบกำลังมาแรงดูสวย
ใช่ ถ้าแดงเยอะมันจะไม่ค่อยโตหรอก
เออหนูจะได้รู้ไว้
มาก
มันจะแตกพุ่มไง
ว่าทำไมหนูไม่โตสักทีเป็นสีขาว
จะบอกด้วยเนี่ยชายชนใบไม่
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยมันรอไอ้นั่นมันรอ
ชายชน
นี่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 คุณผู้ชมค่ะดู
เปลี่ยน มันแผงไง
ดูนี่ จะว่าชายชนแต่เขาบอกว่ามันแพงนะคะ คุณผู้ชมค่ะดูดิ
แผงเป็นสิริพร
เขาจะเปลี่ยนเป็นสิริพรแล้วนะคะคุณผู้ชม <laughs> สวยมากดูดิโอ้ยเนาะมันมันก็เป็นไปได้เนาะพี่เนาะ
อืม
ดูดิสวยจริง
ได้ยินนะ
อันนี้ของขวัญค่ะคุณผู้ชมค่ะสวยมากๆดูดิ
ฮัลโหล
สวยมากของขวัญ ค่ะก็หลังจากที่เราพาไปเดินตลาดนัดกันแล้วนะคะคุณผู้ชมดูดิก็ได้กลับมาเยอะเลยดูดิ บับเบิลเลสสวยมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ โอ้อันนี้ก็ตลาดแม่กุสุมา สวยงามค่ะได้มาหลายต้นค่ะคุณผู้ชม นี่ก็ตลาดแม่กุสุมาเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ได้มาเยอะเลยดูดิ สวยเลย อันนี้สาวสันกำแพงนะคะคุณผู้ชม สาวสันกำแพงสวยมากๆอันนี้ก็จะเป็น เงาะถอดรูปนะคะคุณผู้ชมสวยเนาะ สวยมากเงาะถอดรูป อันนี้ก็จะเป็นฮองเฮานะคะคุณผู้ชมดูดิฮองเฮาสวยงามเลยเนาะ สวยมากๆวันนี้สายแดงเลยนะคะมูสีแดงเลยนะคะคุณผู้ชม สวยมากๆเลยดู สวยอะ่ะ ก็นี่แหละความสุขค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันไหนว่างก็ไปซื้อมาเลี้ยงบ้างแบ่งขายมั่งเลี้ยงไว้ดูเล่นมั่งนะคะคุณผู้ชม นั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราหน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะสวัสดีค่ะ